ครับสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blitz TV ครับ <laughs> อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blitz Error ด้วยนะครับผมคลิปนี้ครับผมเรามาตาม challenge กันนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับผม กับ challenge ไม่เติมไม่สุ่มทอง ใช้แต่ตัวฟรีอย่างเดียวจะเฟี้ยวหรือเปล่านะครับผมเรามาดูกันครับว่า ID พี่โดนะครับเป็น Big Time พี่โดนะครับ จะพัฒนาไปไกลถึงไหนนะครับผมเรามาดูทีมกันบ้างนะครับว่า จะ มีตัวไหนเพิ่มเติมขึ้นบ้างนะครับ และล่าสุดนะครับก็จะมีนักเตะนะฮะใช้ดาวดราก้อนบอลแลกนะครับเป็นดาว 5 ดาวนะครับทุกคนในการแลกนะครับ ผมก็จะแลกไป 1 ตัวด้วยนะครับผมแล้วก็มาตามล่าการ์ดเขียวกันด้วยครับผมการ์ดเขียวจะนำทีมโดย ลีโอเนลเมสซี่นะครับแล้วก็จะมี เดอะบรอยเดอะบรอยเดอะบรอยนั่นเองนะครับผมค่าพลังสูงสุดไปถึง 102 เลยนะครับผมแล้ววันนี้เราไปดูกันครับความคืบหน้ากับ ไม่เติมไม่สุ่มทองใช้แต่ตัวฟรีอย่างเดียวจะเฟี้ยวหรือเปล่า EP ที่ 4 ครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
เพื่อนๆที่เคยดูครับก็อาจจะจำกันได้นะครับผมถ้าใครยังไม่ไปดูนะครับ สามารถย้อนไปดู EP ผ่านๆมาได้นะครับผม ตัวนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ มาย้อนรอยกันนิดหนึ่งนะครับผมเริ่มต้นที่ Big Time ของพี่โดโรนัลโดนั่นเองครับร่างนี้เป็นร่าง rare เลยนะครับผมแล้วก็มีตัวอื่นตามมาอีกเพียบเลยนะครับ และล่าสุดนะครับได้Special Treasure Link เป็นสีชมพูนะครับผมกระดานสีชมพูนะครับก็จะได้เป็นลิโอเนลเมสซี่แล้วก็รามินยาเมานะครับผมก็ จะเน้นไปในทางการสะสมนะครับสำหรับใครที่คิดว่าพลังน้อยก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมขอเป็นสะสมแล้วกัน เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้นะครับทุกคน นักเตะส่วนใหญ่ที่ได้มานะครับก็จะเป็นตัวฟรีล้วนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด POTW การ์ดเขียวนะครับ ก็ไปทำกิจกรรมนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละตัวนะครับ ค่อนข้างจะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่านะครับผม แล้วก็จะมีการเตะจุดโทษนะครับผมมีตัวที่น่าสนใจอย่างเช่น แฟรงค์ไรการ์ดนะครับผมแล้วก็ยังมีราอูลนะครับผมเป็นตำแหน่ง SS นะครับผม และรอบนี้นะครับเราจะมาสุ่มลีโอเนลเมสซี่นะครับผม หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ก็เป็นแพ็คเขียวล่าสุดเลยนะครับ มีตัวที่ค่าพลังไปถึง 102 อยู่ 1 ตัวนั่นก็คือเดอะบรอยเดอะบรอยนั่นเองครับผมนี่ฮะ เป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับหูค่าพลังจัดมาแบบแน่น ๆ เลยนะครับผมค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม booster ที่ให้มาก็จะเป็น boost นะครับ Attacking Awareness นะครับ Ball Control การจ่ายบอลนะครับ Kicking Power นะครับ สกิลมีครบถ้วนนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Double Touch นะครับ แถมยังมีสกิล Pinpoint Crossing ด้วยนะครับ ในแพ็กจะมีทั้งหมด 11 ตัวนะครับ ตามนี้เลยครับเพื่อนๆนะครับผม สำหรับใครที่ไปสุ่มมานะครับ ได้ตัวไหนครับคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆสุ่มได้ตัวไหนบ้างครับ แล้วมาช่วยลุ้นนะครับว่าผมจะได้ตัวไหนกับ ID นี้นะครับผม ไม่เติมไม่สุ่มใช้แต่ตัวฟรีอย่างเดียวจะเฟี้ยวหรือเปล่า ได้แล้วครับผมเป็นตำแหน่ง CB นั่นเองนะครับ Center Back ครับผม นี่ก็ถือว่าเสริมทัพอีกตัวนะครับผม อาคันจินะครับอาคันจินะครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นสไตล์ Destroyer นะครับ แต่การ์ดนี้ ได้มาเป็นสไตล์ Build Up นะครับ ก็ต้องลองไปเล่นดูนะครับว่าจะ มีสไตล์การเล่นนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เล่นแล้วเข้ามือหรือเปล่าต้องลองอย่างเดียวนะครับผม ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งครับผมกับการ์ดเขียวนะฮะแนวทางของการทำ challenge ฟรีแบบนี้นะครับ สายฟรีนะครับ เราก็จะพุ่งเป้าที่การใช้นักเตะฟรีนะครับ และล่าสุดนะครับก็จะมีการ์ดนะครับที่ใช้ดาวแลกนะครับเพื่อนๆเป็นลูกฟุตบอลดาว 5 ดาวนะครับ คล้ายๆกับลูกฟุตบอลของดราก้อนบอลนะครับผมถ้าใครเคยดูนะครับผม <laughs> อายุไม่น้อยแล้วนะครับ ถ้าใครทันดราก้อนบอลนะครับผมก็จะขอเลือกเป็น Viktor ก็แล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นตัวที่อยากได้นะครับมานานนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว rare ตัว bug ในตำนานนะครับ ออกมาหลายร่างมากนะครับผมและ ก็จะไม่พลาดนะครับที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีของ ID นี้นะครับผมอยากจะเอามายืนคู่กับพี่โดโรนัลโดนะครับผมตอนนี้ก็มีเงินอยู่ 1 ล้านกว่าบาทนะครับ ไม่ใช่สิล้านกว่า GP นะครับ ก็จะมาซื้อนะครับไอเทมต่างๆนะครับ ก็แนะนำเป็นไอเทมนะครับที่เป็นการสุ่ม booster แล้วกันนะครับ มีการลดราคานะครับจาก 300,000 ก็เป็น 200,000 นะครับ แล้วก็ผมจะมีการ ซื้อนะครับ EXP นะครับเพื่อไปทำการอัพนักเตะนะครับ ก็ซื้อไปเลยนะครับผม อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ จะมีการรีเซ็ตใหม่นะครับบ่อยๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาเช็คได้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ยังมีอวตารเซตต่างๆนะครับ ตราสัญลักษณ์นะครับ ก็ซื้อกันไปตกแต่งโปรไฟล์กันได้ตามอัธยาศัยนะครับ เย้ ใช้คำที่แบบ โคตรจะโบราณเลยนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าเอาไปเลือกใช้นะครับ แบบเฟี้ยวๆเลยก็ได้นะครับผม <laughs> เซียวกว่าเก่าอีก วันนี้เราก็ได้นักเตะเสริมทัพมาอีก 2 นักเตะนะครับผม เมื่อได้มาแล้วก็ทำการจับลงทีมนะครับ นี่ Viktor ของเราก็พร้อมแล้วครับผมจะเอาไปยืนคู่กับพี่โดโรนัลโดนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะลองเอาไปเล่นดูว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับผมนี่ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ID นี้ครบแล้วครับกองหน้าคู่นะครับผม ลองยืนคู่กันนะครับผม ค่าพลังอาจจะไม่เวอร์ไม่วังนะฮะแต่ก็ ผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวบั๊กนะครับ แล้วก็ AI น่าจะทำออกมาได้เฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะฮะ ก็ต้องเอาไปลองเล่นกันดูนะครับผม แล้วเราก็จะจัดทีมนะครับ จัดนิดจัดหน่อยนะครับ จับวางตรงนั้นตรงนี้นะครับ ได้เป็นแผน long ball counter นะครับผม ID นี้นะครับไม่เติมไม่สุ่มทองนะครับ ใช้แต่ตัวฟรีอย่างเดียวนะครับ จะมีก็แต่การซื้อนะครับ โค้ด 750 เหรียญนะครับ ซึ่งเราไม่ได้สุ่มนะครับ เราซื้อเลยนะครับ ก็ยังอยู่ในเงื่อนไขนะครับ และต่อจากนี้แผนต่อไปก็คือผมจะสะสมเงินนะครับ ผมไม่แตะเลยนะครับ สะสมทองไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงปีใหม่เลยนะครับ หวังว่าจะทำได้นะครับ นี่ก็ไม่แตะเลยครับ ซื้อแค่โค้ดอย่างเดียวนะ เมื่อจัดทีมแล้วก็ได้รูปร่างหน้าตามาประมาณนี้นะครับ เรามาดูค่าพลัง Overall กันนะครับผม นี่ครับ Attack Awareness นะครับอยู่ที่ 91 นะครับ จบสกอร์ 92 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ Speed Acceleration ได้มาเท่ากันเลยคือ 90 นะครับ พลังเข้าปะทะนะครับ Physical Contact ก็อยู่ที่ 90 นะครับ สกิลมีมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่สิ่งที่ผมอยากได้นั้นผมก็คืออยากจะได้ Double Touch นะครับ เอาไว้ Double Touch เล่นๆนะครับผม ก็ลองมาสุ่มกันดูครับว่าจะได้อะไรครับผม อ่ะ ลองใช้เป็น Select Booster นะครับ เป็น Dribbling นะครับ ลองดูว่าจะได้ Double Touch หรือเปล่า ไม่ได้ครับผม ได้เป็น Sole Control นะ สุ่มกันต่อครับ Double Touch ไม่ได้ครับ ได้แย่งโหม่งนะครับผม Double Touch ไม่ได้ครับผม โอ้โห ยังไม่มาอีกนะ ขอ Double Touch โอ้โห เป็น Super Sub ผมยังไม่ใช่อีกนะฮะ แล้วก็ Outside Curler นะครับ โอ้โห ไม่มาเลยนะฮะ อยากได้มัน Double Touch ขอได้ไหม โอเค แก้ใหม่ แก้ใหม่ สุ่มจนกว่าจะได้ครับ ไม่มาครับ โอ้โห ยังไม่ได้ครับ น่าจะยากอยู่ แต่ก็สู้ โอ้โห Aerobic Clearance ยังไม่มาครับ Double Touch Double Touch โอ้โห มาอีกแล้ว ซ้ำอีกแล้ว เหลือแค่ 2 สิทธิ์ครับ จะได้หรือเปล่านะ Double Touch ขอ Double Touch 1ตัว ไม่ได้ครับผม ได้ No Look Pass นะ โอ้โห ยังไม่มาครับ เปลี่ยนเป็นอะไรดีเหลือ 1 ชิ้น จะสุ่มต่อดีไหมอ่ะ สุ่มต่ออีกสักทีเผื่อจะได้ Double Touch นะ ได้เป็น Double Touch หรือเปล่าครับผม random อีกทีหนึ่งบึ้ม เป็น One Touch Pass ครับอ่ะก็ยังดีครับ สรุปว่าไม่ได้ <laughs> เหมือนเอาสกิลมาเผาเล่นยังไงไม่รู้นะ สรุปนะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าของเราเราก็จะมีหน้าคู่นะครับ แล้วก็ SS อยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็น Viktor แล้วก็พี่โดของเรานะครับ แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ID นี้นะครับ Challenge ไม่เติมไม่สุ่มทองนะครับ ใช้แต่ตัวฟรีอย่างเดียว จะเฟี้ยวหรือเปล่านะครับ ก็เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้คะแนนหน่อยนะครับ ว่าในใจเพื่อนให้ผมกี่คะแนนนะครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะครับผม และเช่นเคยครับผมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องด้วยมือคุณเองนะครับ1ไลค์1การแชร์1การติดตามนะครับผม แล้วพบกันใหม่กับคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ